ฉันทำให้เธอรำคาญหรือเปล่า พูดเป็นภาษาอิตาลีได้ว่า Ti do fastidio Ti do fastidio นะคะ Ti คือ a te คือทำให้คุณนะคะ do นะคะมาจากกริยา dare นะคะ do ก็คือใครเป็นคนทำคะ io do นะคะ ti do fastidio นะคะ fastidio นะคะ แปลว่ารำคาญหรือว่าความน่ารำคาญนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปิดเพลงนะคะ เราก็อยากจะถามแฟนของเรานะคะ หรือชาวอิตาเลียนคนอื่นๆเนี่ยนะคะว่าเพลงอันนี้เนี่ยมันทำให้เขารำคาญหรือเปล่านะคะ เพลงก็คือไม่ใช่เราแล้วใช่ไหมคะ เพลงคืออย่างอื่นเป็นสรรพนามบุรุษที่สามนะคะ แต่เราจะคุยกับคุณก็คือคนที่เราคุยด้วยเนาะ เราก็จะสามารถถามได้ว่า Ti dà นะคะ Ti dà fastidio นะคะ ก็คือมันทำให้คุณรำคาญหรือเปล่านะคะ และถ้ามีเพื่อนบ้านนะคะ หรือว่าใครเปิดเพลงเสียงดังนะคะ แล้วเราอยากจะถามคนที่เราคุยด้วยนะคะว่าพวกเขานะคะ พวกเขาเนาะหลายๆคน เราก็สามารถเปลี่ยนจาก do เปลี่ยนจาก dà เป็นพวกเขาเป็นการผันกริยาของกริยา dare เปลี่ยนจากฉัน มัน เขากลายเป็นพวกเขาก็คือ Ti danno fastidio นะคะ Ti danno fastidio คือพวกเขาทำให้เธอรำคาญหรือเปล่านะคะ และถ้าเกิดเราอยากจะบอกชาวอิตาเลียนนะคะว่าเพลงของเธอเนี่ยมันทำให้ฉันรำคาญ เปลี่ยนคนแล้วนะคะ ตะกี้เราถามคุณก็คือ ti ถูกไหมคะ ทีนี้เราอยากจะบอกเขาแล้วว่าเราเนี่ยเป็นคนรำคาญนะคะ เรารำคาญอะไรล่ะ เรารำคาญสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ เราสามารถบอกได้ว่า mi dà fastidio mi dà fastidio นะคะ ถ้าเกิดเป็นเสียงเพลงนะคะ เราก็สามารถแบบบอกเขาได้ว่า mi dà fastidio puoi spegnere per favore แบบนี้นะคะ คุณช่วยปิดมันหน่อยได้ไหมนะคะ แถมให้นะคะ ประโยคที่ชาวอิตาเลียนชอบใช้นะคะ ก็คือ che fastidio นะคะ che fastidio นะคะ แปลว่าช่างน่ารำคาญจริงๆเลยนะคะ ประโยคนี้นะคะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ แต่ที่เปิ้ลเอามาให้เนี่ยก็เพื่อให้เราเข้าใจว่าเขาพูดอะไรเขาบ่นอะไรนั่นเองค่ะ